เอาละในช่วงนี้นะคะมาติดตามกันกับงาน ที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่นะคะ14จังหวัดภาคใต้นะกับงานปักษ์ใต้ดีไซน์วีค 2025 โชว์พลัง 14 จังหวัดใต้สร้างสรรค์เศรษฐกิจผ่าน 4 มิติแห่งความสุขนะคะซึ่งก็เริ่มงานกันไปแล้วเมื่อวานนี้เป็นวันแรกแล้วก็มีพิธีเปิดงานนะคะโดยนางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะท่านก็มาเปิดเทศกาลงานออกแบบปักษ์ใต้ 2568 ปักษ์ใต้ดีไซน์วีค 2025 นะคะซึ่งก็เป็นความร่วมมือของสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์องค์การมหาชนหรือ CEA ร่วมกับจังหวัดสงขลาแล้วก็จังหวัดในภาคใต้และเครือข่ายพันธมิตรค่ะที่จัดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะ 28 สิงหาคมไปจนถึงวันที่ 7 กันยายน 2568 ค่ะที่ลาน Creative Market นะคะหรือว่าลานจอดรถเทศบาลตำบลบ่อยางอำเภอเมืองสงขลาจังหวัดสงขลาโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะคะทางนายกเทศมนตรีนครสงขลาผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์คณะทำการคณะที่ปรึกษารวมไปถึงผู้บริหารจากหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนต่างๆภาคีเครือข่ายจาก 14 จังหวัดเข้าร่วมนะคะซึ่งท่านจิราพรก็บอกว่าภาคใต้เนี่ยเป็นภาคที่ เต็มไปด้วยทุนวัฒนธรรมที่โดดเด่นนะคะธรรมชาติที่สวยงามมีภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะสามารถที่จะต่อยอดไปสู่การพัฒนาอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ได้ในหลากหลายค่ะทั้งในเรื่องของการออกแบบเรื่องของสถาปัตยกรรมแฟชั่นดนตรีอาหารการท่องเที่ยวในเชิงสร้างสรรค์นำไปสู่การสร้างงานสร้างรายได้แล้วก็ดึงดูดการลงทุนใหม่ๆได้อย่างมหาศาลเลยทีเดียวรัฐบาลก็พร้อมที่จะสนับสนุนให้สงขลาและก็เมืองต่างๆในภาคใต้นั้นก้าวไปสู่การเป็นเมืองสร้างสรรค์ชั้นนำบนเวทีโลกค่ะเชื่อมโยงการค้าการลงทุนการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมกับอาเซียนและนานาชาติอย่างเต็มศักยภาพนะคะซึ่งการจัดงานในครั้งนี้ค่ะเทศกาลงานออกแบบปักษ์ใต้จัดขึ้นต่อเนื่องเป็นปีที่3แล้วนะคะในชื่องานเทศกาลออกแบบปักษ์ใต้ 2025 ณ 2568 นะคะณเมืองเก่าสงขลาแล้วก็ที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะซึ่งงานนี้นะคะไม่เพียงแค่เป็นเวทีในการแสดงศักยภาพความคิดสร้างสรรค์ของคนภาคใต้แล้วนะคะยังต่อยอดแนวความคิด South Paradise มาใต้บายใจให้ถึงหวันนะคะที่เขามีการนำเสนอโมเดล เศรษฐกิจแห่งความสบายใจเปลี่ยนความสุขให้เป็นโอกาสทางเศรษฐกิจของเมืองและชุมชนเชื่อมโยงกับเศรษฐกิจคุณภาพชีวิตการท่องเที่ยวทำให้ผู้มาเยือนเนี่ย ได้สัมผัสกับทั้งความสงบความผ่อนคลายสร้างแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตที่ตอบโจทย์ในยุคปัจจุบันนะคะที่มันก็เต็มไปด้วยความเร่งรีบแล้วก็ความเครียดนะคะ ซึ่งทางรัฐบาลเองเขาก็มีนโยบายในการกระจายโอกาสแล้วก็องค์ความรู้ด้านเศรษฐกิจสร้างสรรค์ให้เข้าถึงทุกภูมิภาคผ่านการขยายเครือข่ายศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบนะคะ แห่งใหม่ 10 จังหวัดทั่วประเทศค่ะ ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่าง CEA กับหน่วยงานท้องถิ่น เพื่อที่จะเป็นนกลไกในการเสริมศักยภาพของนักออกแบบ สร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ แล้วก็เป็นการกระจายโอกาสอย่างทั่วถึงอย่างยั่งยืนนะคะ ซึ่งในภาคใต้ของเราค่ะ ก็จะมี TCDC นะคะ ก็คือเครือข่ายศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบแห่งใหม่ 2 จังหวัดก็คือที่ภูเก็ตแล้วก็ที่ปัตตานีนะคะ คาดว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จในปี 2569 ค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนี้นะคะ CEA หรือมีการจัดเทศกาลงานออกแบบประจำปีใน 4 ภูมิภาคทั่วประเทศนะคะ ก็คือเทศกาลงานออกแบบกรุงเทพนะคะ หรือว่า Bangkok Design Week ที่เพิ่งจะจัดกันไปไม่นานนี้เองนะคะ งานเทศกาลออกแบบเชียงใหม่ เชียงใหม่ Design Week เทศกาลอีสานสร้างสรรค์ อีสาน Creative Festival และเทศกาลงานออกแบบปักษ์ใต้ ปักษ์ใต้ Design Week นั่นเองค่ะ โดยทุกเทศกาลนะล้วนเป็นเครื่องมือในการสร้างการเปลี่ยนแปลงในเชิงพื้นที่ เพิ่มโอกาสการท่องเที่ยวการลงทุน ต่อยอดอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ให้เติบโตอย่างยั่งยืนค่ะ ซึ่งในปีนี้นะปี 2568 เนี่ยมูลค่าทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นจากการจัดเทศกาลงานออกแบบกรุงเทพนะคะ และเทศกาลอีสานสร้างสรรค์มีมูลค่าสูงถึง 2,913 ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็คาดว่าการจัดงานเทศกาลงานออกแบบปักษ์ใต้ใน ที่ สงขลานี้นะคะ ก็จะสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่าพันล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ คือมีทั้งของภาคใต้งานออกแบบปักษ์ใต้แล้วก็เทศกาลงานออกแบบเชียงใหม่นั่นเองนะคะ ที่เชียงใหม่เขาจะจัดหลังจากทางภาคใต้นะคะ ของภาคใต้เนี่ยจะจัดวันที่ 28 สิงหาคมถึง 7 กันยายน ส่วนเชียงใหม่นะคะเขาจะจัดวันที่ 6 ถึง 14 ธันวาคม ก็เป็นช่วงที่อากาศเย็นสบายพอดีเลยทีเดียวนะคะนะใครที่สนใจก็ไปเที่ยวงานกันได้ค่ะ เพราะว่าหลายคนบอกนะคะว่าปีที่แล้วเนี่ยไปเที่ยวมาไป 2 วันเดินไม่ทั่วนะคะ เพราะฉะนั้นวางแผนให้ดีนะคะ โดยเฉพาะในช่วงวันหยุดแบบนี้ค่ะ